ส่วนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยครับ พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบเหตุในนามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ก็นอกจากมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้วสิ่งหนึ่งก็คือลงมาหาสาเหตุรวมไปถึงแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก สิ่งสำคัญที่สุดท่านบอกว่าคาดหวังว่าให้ทุกคนนั้นยังมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย โดยได้เดินทางไปฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์พร้อมกับเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ประสานงานโดยมีญาติของทหารเรือที่ยังไม่พบข่าวว่าค้นพบแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
จนได้รับการแจ้งว่าได้ให้การช่วยเหลือพลทหารชนันยูแก่นศรียาสังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินซึ่งลอยคออยู่กลางทะเลแล้วก็เรือขนส่งสินค้าภูมินาราได้มีการช่วยเหลือขึ้นมา แล้วก็วิทยุแจ้งให้เรือหลวงอ่างทองเดินทางไปรับทำให้ผู้สูญหายในขณะนั้นก็คงเหลือที่ ยี่สิบเก้า ราย
ครับ
โดยด้านของภรรยาของพลทหารชนันยูที่อยู่ในศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยหลังจากที่ได้รับทราบว่าพบสามีของตนเองก็ดีใจเป็นอย่างมากแล้วก็ฝากให้ทุกหน่วยงานช่วยกันค้นหาผู้ที่ยังสูญหายให้เจอแบบตัวเองทุกครอบครัวครับ
ครับ
หน่วยงานเพิ่งติดต่อไปแล้วก็จะเพิ่งมาค่ะเดินเพิ่งเดินทางมาช่วงบ่ายค่ะ แล้วก็มาถึงนี่ประมาณ ประมาณบ่ายสอง บ่ายสามค่ะ มาถึงปุ๊บนั่งไม่ถึงห้านาทีก็ มีมีมาแจ้งบอกว่าเจอเจอแล้ว รู้รู้สึกดีใจมากค่ะ รู้สึกดีใจ ก็อยากจะฝากบอกว่า ขอให้ หน่วยงานที่ค้นหา หาทุกคนให้เจอค่ะ ถึงแม้จะเจอครอบครัวเรา แต่ก็หาให้เจอทุกครอบครัวค่ะ ช่วยส่งกำลังใจไปให้ค่ะ
ส่วนทางด้านนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบเข้าเยี่ยมกำลังพลเรือรบหลวงสุโขทัยโดยล่าสุดก็มีการนำกำลังพลจำนวนทั้งเก้านายกลับมารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่สัตหีบประกอบไปด้วยพันจ่าเอกสมศักดิ์สิทธิทูลพลทหารองค์อาจประจงกลางจ่าเอกสมคิดสากลจ่าเอกอัศดาเสกรำพลทหารวิชัยครบุตรจ่าเอกสนธยาแก้วโพจ่าเอกพัฒนพงษ์พลพิมายพันจ่าเอกธันวาคันทรงจ่าโทภัทราวุฒิมาลามโดยรวมทั้งหมดเก้านายซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ได้เข้าดูแลเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ ทั้งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้มาเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปครับ